ห้าซุปตาสาวกับทรงผมสั้นลดวัยโดนใจชาวเน็ต เรียกได้ว่าช่วงนี้ดารานะคะ หลายๆคนเนี่ยพากันไปตัดผมสั้นเปลี่ยนลุคกันยกใหญ่เลยละค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะพาไปดู ห้า อันดับซุปตาที่เปลี่ยนลุคเป็นสาวผมสั้น บอกเลยว่าน่ารักกระชากใจสุดๆค่ะ มากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ คือสาวเจนี่ อาลภาส ณ ป้อมเพชรค่ะ เรื่องของความหน้าเด็กเมื่อไร้เครื่องสำอางเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆนะคะสำหรับสาวเจนนี่ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอทำให้ชาวเน็ตฮือฮาอย่างมาก หลังจากที่ได้ลงทุนตัดผมสั้นกระชากวัยค่ะ แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า ทรงผมทรงนี้ทำให้เธอนั้นดูเด็กกว่าวัยอย่างแท้จริงเลยทีเดียวมากันที่อันดับที่สองค่ะ ออมสุชานะคะ มาถึงคิวของซุปตาสายแบ๊วกันบ้างค่ะ โดยเธอคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือยาว ก็มีใบหน้าที่ดูเด็กกว่าอายุอยู่แล้วนะคะ ยิ่งตอนนี้ตัดผมสั้นก็เข้ากับบุคลิกของสาวออมอย่างมากเลยทีเดียว แถมยังให้ดูเหมือนเป็นเด็กนักเรียนไม่มีผิดด้วยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าหน้าเด็กมากๆนะคะ มากันที่อันดับที่สามค่ะ คิมเบอรี่ มาถึงคิวของนางเอกขวัญใจชาวเน็ตอย่างคิมเบอรี่นะคะ โดยเธอคนนี้เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงสไตล์ตัวเองครั้งใหญ่ด้วยการตัดผมสั้นค่ะ แน่นอนว่าทรงผมทรงนี้เนี่ยทำให้เธอดูเด็กลงอย่างมาก แล้วก็ยังเข้ากันได้ดีเมื่อสาวคิมเบอรี่ได้แต่งตัวสไตล์แซ่บๆนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะแบ๊วหรือจะเผ็ด ทรงผมทรงนี้ก็เอาอยู่จ้ะ มากันที่อันดับที่สี่นะคะ สาวนิวเคลียร์หรรษา ก็เรียกได้ว่าเป็นซุปตาคุณแม่ลูกหนึ่งที่ดูเด็กกว่าวัยอยู่แล้วนะคะสำหรับสาวนิวเคลียร์สำหรับเธอนั้นเนี่ยทรงผมสั้นเป็นอะไรที่ชาวเน็ตคุ้นตากันดีอยู่แล้ว และยังเหมาะกับเธอมากอีกด้วยค่ะ ซึ่งไม่นานมานี้นะคะ สาวนิวเคลียร์ก็ได้หั่นผมตัวเองสั้นขึ้นอีกทำเอาชาวเน็ตแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยนึกว่าเป็นนางเอกเกาหลีมาเองเลยล่ะค่ะ มากันที่อันดับที่ห้านะคะ แก้วจริญญา เรื่องสายแฟชั่นเนี่ยต้องยกให้เธอคนนี้จริงๆค่ะสำหรับสาวแก้ว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอได้ตัดผมสั้น ครั้งนี้เนี่ยนึกว่าเด็กนักเรียนมาเองเลยทีเดียวนะคะ แถมเมื่อได้มีการทำสีผมสุดจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ลุคของเธอนอกจากจะดูเด็กกว่าวัยแล้วก็ยังเปรี้ยวแซ่บอยู่ไม่เบานะคะ เห็นแล้วเนี่ยอยากจะไปทำตามบ้างเลยทีเดียวค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ